นี่นะครับ ศูนย์เรียนรู้ฟาร์มชุมชนคนคลองน้อยนะครับ ของพี่แชมป์นะครับ พี่ YoungSmartFarmer นะครับ ของสุราษฎร์ธานีนะครับผม แปลงอ้อยแปลงนี้นะครับทำรายได้เป็นล้านบาทนะครับต่อปี ครับวันนี้มาชมรอบๆแปลงกันก่อนนะครับผม นี่นะครับเป็นแปลงอ้อยอินทรีย์นะครับของพี่แชมป์นะครับผม แกปลูกเป็นอินทรีย์นะครับ ประมาณห้าไร่นะครับ ซึ่ง วิธีการทำอย่างไรนั้น เราจะมา สัมภาษณ์และติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เราจะพามาชมแปลงกันก่อนนะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ แปลง มีขุดคูน้ำล้อมรอบเป็นแปลงอินทรีย์จริงๆนะครับ ซึ่งปลูกเป็นรุ่นๆนะครับเนี่ยครับ สามารถขายได้ทั้งปีเลยนะครับผม ที่นี่จะเน้นการแปรรูปนะครับ เน้นการแปรรูปนะครับ เป็น ผลิตภัณฑ์ของชุมชนคนคลองน้อยนะครับผม ที่ สุราษฎร์ธานีนะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับเป็น แปลงอ้อยอินทรีย์ที่ ไม่รกเลยนะครับผม ระบบการจัดการ อย่างดีนะครับ ดูครับ นี่ครับผม สวยงามมากครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ จบการ ชมสวน แปลงอ้อยอินทรีย์ของพี่แชมป์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับตอนต่อไปนั้น ผมจะมาสัมภาษณ์พี่เขาอีกทีนะครับ ว่าทำอย่างไรถึง จะ ปลูกอ้อยแล้วขายได้เป็น ล้านบาทต่อปีนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องบ้านสวนปันฝันของเราอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ